ลูกเสือสำรองหญิง สิบหก คน รวมผู้เข้าร่วมในพิธีในครั้งนี้นะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง คน อันดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ นางสาวปิยวรรณสงครามรอบสงเอ่อสงครามรอดนะครับ ผู้ดำเนินโครงการลูกเสือเนตรนารีโรงเรียนวัดจระเข้เผือกครับ กล่าว คำรายงานครับผม
เรียนท่านประธานในพิธีที่เคารพ เนื่องด้วยในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก พระผู้ราชราชทานกำเนิดลูกเสือไทย ลูกเสือและผู้บังคับบัญชาลูกเสือที่มาชุมนุมกันณที่นี้ ได้พร้อมใจกันถวายราชสดุดี แด่ดวงพระวิญญาณของพระองค์ท่าน เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาวชิราวุธ ที่ได้พระราชทานกำเนิดลูกเสือ ขึ้นในประเทศไทย บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานถวายพวงมาลา พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก ถวายคำกล่าวราชสดุดี และกล่าวให้โอวาทแก่ลูกเสือต่อไป ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
และเปิดกลวยครับผม
วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือเชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรีมาเถิดลูกเสือสร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง วชิราวุธพระมงกุฎ
ลูกเผู้บังคับ บัญชาลูกเสือ
พระราชานุสรณ์ในวันนี้
ลูกเสือเนตรนารีนะครับ
เท่ากับได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระองค์ท่าน เป็นการถวายความจงรักภักดีที่น่าชื่นชม จงภูมิใจที่ได้ร่วมกันมาแสดงความกตัญญู